ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งอีกเหมือนเดิมครับเลิกงานแล้ว กี่โมงแล้วโอ้6 โมง วันนี้เลิก6 โมงครับ โอ้น้ำมันเกือบหมดอะ โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยมากครับวันนี้ ไป
ไปทะเลทะเลกลับ
หืม
พรุ่งนี้120มา
ไปวะ
คือไปตกแขกแล้ว
หืม
เอาสึกแล้วหอมไม่ได้
วะ ผมมีแห้งแล้ว
หมดแรง ก็พี่ไปดูผมก็ตัวขี้เกียจนะเธอ
อ่า <laughs> ฮะ
เกือบเหลืออยู่เกือบครึ่งทาง
ครึ่งทาง จริงนะ
เกือบเลยอ่ะ แต่ไม่ต้องอ่ะ
<laughs> บาพงไม่เคยเห็น เจ้าเอกเอาซุปเกรดกลับบ้านนะครับ จะไปย้ายรถ ที่ไหนอีกนี่ วันนี้ส้มลายทำงานทั้งวันนะครับ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย เดินอย่างเดียวเลยครับวันนี้13 33โอ้53เที่ยวเลย ปาด จะเอา พอแล้ว พอแล้ว บ้านมานโรยเนี่ย อ๋อไม่บาเรียบ ทำไมต้องนับ
ได้173
173เที่ยว โอ้
เกือบถึง200อ่ะ จะได้อ่ะ มาเจออะไรที่ทำงาน
เหรอ มันได้ตรงนั้นแหละที่มันไวอ่ะ ตรงที่ดินแข็ง โอ้วันนี้ได้เกือบ200เที่ยวเลยครับ
ทำประมาณ3 นาที 200 เที่ยว แต่ที่เราเลยครับเราโกงน้ำแน่คุณเลย
ดาวเลย ดาวเลยดาวเลย เฟกน้ำชาก่อนครับ อร่อย อร่อย
สองเที่ยวเองอ่ะ
52 53
อู้
นนท์ได้เท่าไหร่นะ
วันนี้
48 49 50
เมตร
48
51 52โอ้พี่เซ็ง5เที่ยวเลย
ทอธงครองแชมป์
เออถ้าพี่รถไปเสียไหนท
ถ้าผมเราไปจม
ง
ธงได้50บ่
53
53
ก็ตอนเช้าเรากินข้าวเช้าไหม ได้คนละ10 กว่าแล้วเหรอ
อีตอนกินข้าวเช้าผมได้30แล้ว
อีฟาร์ม
เดี๋ยวไปเอาดินแห้งนู่นมาปู ไปดูนะ นู่นอยู่ตรงป่านู่นแหละ
โอ้ไกลเทพี่ นู่นอ่ะ
มัวแต่เอาดินแห้งมาผมตักเสร็จก่อนแล้วพี่
ไม่ เอารอยยี่มาไง
<laughs>
เอ้าใครขับซูเปอร์เกรนไปเอ็กวะ
เอก
มือปืน
แต่ว่าตรงก็ไม่ใช่ตรงนั่งอยู่ตรงนี้
เนี่ยพี่บอยมันห่างอย่างนี้ใช่ไหม
ไหน
อ่ะเรานี่ไอ้บายายหมดเลยเนาะ
ไหน
ว่า
ไม่ได้
มันห่างอย่างนี้ใช่ไหม
ไหน
เนี่ยเรานี้
เออมันห่างงี้เลย
รอตรองนี่
บอกกันนานแล้ว
บะยาย
ของผมไม่ดับ
โบยังรู้อันนี้
ไม่พี่มัน ทางนี่มือแย่ก็ได้เลยสองข้างเลย
ยายจะปูทำไมต่อ
ถ้า บุญมันไม่เตะไม่ห่าง
โอเคไหม
ดีดกินเราไม่ได้ก็ไม่หรือไม่ก็ยืด
ทำไมมันทำยังไงวะ
ถ้าย้ายไม่ต้องย้ายไกลแล้วย้ายนิดเดียว
เธอเลยไม่ต้องย้ายแล้วพี่เปิดทางเข้าไปอีกมันพี่เปิด
ขยับมาเรื่อยไงขยับมาปุ๊บ ขุดไปเลย ขุดถนนนี่เวียงมาฝั่งนี้ดิอ๋อรถหกล้อรถเงาวะ
เดี๋ยวเอาไอ้ตรงวิ่งคันเดียวพอแล้วเอาดินแห้งมาปู
ได้ผมได้หมดเลย
น่าสดชื่น
ทง
คือมันเท่าเลย
เนี่ยได้คานี้อยู่ตะปูเจ็บเลย
โอ้แห้งไปเร็ว
เปียก ดินตรงนี้มัน ชื้นหมดเลย
นู่นเลย
คูสะก็ว่าจะวางเอาคูสะนี่ไปปูอย่างคือวะตอนที่แรกอะ
ไหน
เนี่ยคูสะเนี่ย ตอนฝนยังไม่ตกอะ
คูสะนี่เพิ่งขุดเองเคยแห้งเลยไม่แห้งหรอกดินแบบนี้
แห้ง
อะไรไอ้แต่ไทยขูดเอาไอ้ดินแห้งๆข้างบน แกเล่นจ้วงเลยข้างล่าง
<laughs>
ตอนแรก3 เที่ยวผมดัน
เป็นซี่แต่ไป
พวกวัยรุ่นแปลงนา นี่ให้แปลงนาของแท้
งอของแท้น่ะ
ก็ไม่ธรรมดาอ่ะเนาะ
ซื้อรถมามือมันตึงๆแบบว่าเนาะ ไม่จะดับแล้วมันดับเลย
ไม่ถ้าเหยียบได้รอบอะแรงรถเนี่ย แรงมากเลย
ก็มันนับเปิดอย่างนี้นะโอ้โห
เออจริง รถพี่บอยเหมือนกัน ไทย
เดี๋ยวพี่เปิดพรุ่งนี้แหละเปิดสัก2 เกลียว
เปิดอะไร
เปิดบัม
เปิดเทอร์โบนะ ถอดเทอร์โบออกเลย
เปิดบัมแล้วทีนี้ก็
พี่เทอร์โบบอกคันนี้
ต่อเชือกจากคันเร่งนั้นปุ๊บเหยียบนี่สุดปุ๊บดึงนี่ต่ออีก
ไอ้ตอนที่มันจมตรงนั้น ไอ้ตอนที่มันจมตรงนั้นตอนแรก
รถแรง
มันไม่ได้จม
รถไม่แรงก็แพ้ไป
ลื่น เฉยๆแล้วมันโยน
ฮะ
ฮะ
ไอเหยียบนี่สุดไปนะเหยียบ
มิดเรา
ข้างบนอ่ะเหยียบสุดเลยไหม
ไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ที่เองดึงอยู่ตรงนั้นน่ะ
อัด นอปันพิซซ่าเลย บาท
ผมอ่ะถ้าไม่จมจริงไม่เอาผมอยู่แล้วนี่ที่เนี่ยโอ้โหแม่งมิดล้อเลยยกดำมาพี่ล้อแบบนี้เลยไปตามรถ
แกได้ซื้อโค้กมาให้กินวะ
อยู่ในตู้เลย
ซื้อมา
ลุกขึ้นก่อนหัวหน้าโค้กก่อนเหนื่อยแล้ว
โอ้
โอ้
เนี่ยพี่ผมมันจะพูดอะไร
แล้วดำลงด้วย
ไม่เป็นไรน้อง
กลัวกันไอ้กันซีที่ไอ้พวกอะไรเสด
ทีเทียมนะ
มันจะขาดใช่ไหม
ไอ้เสดที่รับเออเนี่ยใช่ไหมเออนะกลัวมันหัก
มันหลายปีแล้วเนาะ
เออกลัวมันตั้งไปปุ๊บตีอย่างเงี้ยแหละ
เรียบร้อย
นั่นแหละ
เฮ้ยถ้ามันไปทางดำมันก็อันนี้อยู่จะไปทางรถอะ
ไปท่าเลยเนาะ
เป็นไงล่ะ <laughs> อยากลองทางใหม่
เราไปตามนั่นเลยแม่งขับรถช้าๆครับแบบสโลว์สโลว์เราจะไป
โอ้
นี่ครับบรรยากาศยามเย็น
ทางไหนว่าองศากัดโจรเลยว่า
สวยงาม
เจอแต่ทำทางเจอแต่เที่ยวแรกตลอดเลย